สวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาชมการ ตอนต้นลิ้นจี่นะครับผม เพื่อในการจะเอาไปปลูกเป็นการลดต้นทุนด้วยนะครับ ในการซื้อต้นพันธุ์มานะครับ นี่ก็จะเป็นที่เราตอนไว้นะครับผม ซึ่งไม้ ต้นลิ้นจี่จะเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ เพราะว่า ตอนกันยากนะครับผม แต่ก็สามารถตอนได้นะครับ นี่ก็จะเป็นที่เรา ตอนไว้นะครับ การตอนก็ติกรัด ไว้นะครับผม นี่ก็จะเป็นที่เราตอนไว้นะครับ ทุกคนสามารถตอนได้นะครับผม ลองไปทำดูนะครับ จะช่วยลดต้นทุนในการซื้อต้นพันธุ์ด้วยนะ เราจะตอนไว้ทั้งหมด 10 กิ่งนะครับผม ผมซื้อต้นพันธุ์มาก็ 150 เลยนะครับ ต้นนี้ 3 ปีเลยนะครับ แต่เราก็มาลดต้นทุนได้นะครับ นี่ก็จะเป็น ที่เราตอนไว้นะครับ ออกรากหมดเลยนะครับผม นี่จะออกรากเลยนะครับ ฝั่งนี้ด้วยนะครับผมตัวนี้เยอะเลยนะครับ นี่เลยนะครับผมเยอะมากเลยนะครับ รากของเขานะครับ นี่นะครับ นี่ก็ออกแล้วนะครับ อีกฝั่งรากนี้ก็มีนะครับผม ก็เริ่มออกแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ออกแล้วนะครับผม ก็สำหรับขนาดที่เราเลือกตอนนะครับผมก็สังเกตดูประมาณเท่านิ้วมือนะครับผมนิ้วชี้ เขาจะออกรากง่ายมากนะครับผม แต่ถ้าเราตอนใหญ่ไปกว่านี้ก็ อาจจะไม่ออกรากนะครับผมตัวนี้ก็เท่านิ้วมือนะครับผม สำหรับการจะตอนนะครับผม ที่ผมเลือกนะครับ เล็กกว่านี้ก็ได้นะครับแต่ก็ เอาเท่านี้พอดีนะครับผมว่า นี่นะครับผม ดูสังเกตดูว่าถ้าเล็กเขาจะออกรากดีกว่า ตัวใหญ่นะครับผม อันนี้ ประมาณเกือบนิ้วก้อยนะครับผม ดูรากเขานะครับ ดูตัวนี้นะครับผม ประมาณนิ้วโป้งเลยนะครับ รากเขาก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผม นี่นะครับรากเขาออกยากนะครับผม ก็ประมาณเท่านิ้วชี้นิ้วก้อยพอดีนะครับผม นี่นะครับตัวนี้เท่านิ้วชี้นะครับผม อาจจะนิ้วก้อยก็ได้ ยังไงก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับผมสวัสดีครับ